สวัสดีครับเพื่อนๆชาวรายการ Hashtag Cafe ครับ วันนี้ผมมีร้านกาแฟร้านหนึ่งครับ เป็นร้านเปิดใหม่ ซึ่งร้านเนี้ยน่าสนใจมากๆเลย วันนี้อยากพาเพื่อนๆมาชิมนะครับ แล้วก็มารีวิวด้วย เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขามีชื่อร้านว่ายูสุนั่นเอง โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านยูสุแล้วนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่มีเอกลักษณ์นะครับ โดดเด่นมากๆเลย เราจะเห็นเจ้าขวดเนี่ยโชว์ที่บาร์เคาน์เตอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคือน้ำส้มยูสุคั้นนะครับ แท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งร้านนี้เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งคือคำว่ายูสุเนี่ยคือทุกเมนูเขาจะใช้ยูสุจริงๆ เป็นส่วนประกอบนะครับ วันนี้เมนู signature ของร้านยูสุนะครับไม่ว่าจะเป็นยูสุเลมอน green tea ยูสุยูสุน้ำผึ้งมะนาว หรือกาแฟยูสุนะครับที่เขาใช้ส่วนผสมพวกนี้ ผมจะสั่งมารีวิวให้เพื่อนๆชาว Hashtag Cafe ได้ลองรับชมนะครับ แล้วก็จะรีวิวรสชาติเผื่อใครจะเอาไอเดียไปต่อยอดให้กับร้านตัวเองนั่นเองครับ นอกเหนือจากเครื่องดื่มนะครับที่มีเอกลักษณ์แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่นะครับที่นี่เนี่ยเขามีความแบบพรีเมียมมากนะครับแล้วก็ใช้วัตถุดิบนะครับแบบ homemade ทั้งหมดเลย ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเมนูนี้เนี่ยเป็นที่ ขึ้นชื่อลือชานะครับ คือบราวนี่แบบขั้นเทพเขาบอกว่ากินแล้วหยุดกินไม่ได้นะครับ วันนี้จะมาลองดูนะครับกับบราวนี่ชิ้นนี้ นอกเหนือจากนี้ยังมีอาหารครับที่เป็นสไตล์อิตาเลียนนะครับแล้วก็สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแซนด์วิชทงคัตสึสปาเกตตี้นะครับข้าวแกงกะหรี่ วันนี้จะรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็ม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะเลยครับ เรามาดูในส่วนของการตกแต่งร้านยูสุคาเฟ่ครับ ที่นี่เนี่ยครับเขาใช้การตกแต่งที่เป็นสไตล์แบบ modern ครับ แต่ก็แฝงด้วยกลิ่นอายแบบ Japanese ครับ ซึ่งมีความเป็นแบบ original ของญี่ปุ่นเลยนะครับ เราจะสังเกตได้จากการ decoration ครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพตกแต่งผนัง ซึ่งใช้เป็นภาพผู้หญิงใส่กิโมโนนะครับ ก็ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งในการแบบกินกาแฟได้อยู่ใน feeling แบบว่าร้านซูชินะครับ หรือว่าในบ้านแบบญี่ปุ่นแบบอบอุ่นนะครับ การใช้แสงไฟนะครับเขาจะเลือกใช้โทนที่เป็นแบบ warm light นะครับ ซึ่งก็จะได้ความอบอุ่นนะครับ แล้วก็ได้บรรยากาศที่แบบนั่งแล้วก็ผ่อนคลายที่สุดนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าอาหารและเครื่องดื่มของร้านยูสุแล้วก็เป็น signature เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้าง รอชมเลยครับ ตอนนี้หน้าผมจะมีเมนู สี่ เมนู signature ครับที่ทำมาจากยูสุครับซึ่งจะเห็นว่าน่าทานหมดเลยเนาะ เราจะมาลองครับกับเมนูแรกก่อนแล้วก็จะรีวิวไปด้วยเมนูที่เห็นเมนูนี้เนี่ยครับ เขาเรียกว่าเมนู Green Tea Yuzu Soda นั่นเองครับก็คือจะเป็นเมนู ยูสุครับแล้วก็ใส่โซดาแล้วก็ top ด้วยชาเขียวนะครับ เราจะมารีวิวกันเนาะว่ารสชาติเป็นยังไง ปกติเนี่ยผมเคยกินยูสุเนี่ยไม่กี่ครั้งนะครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่เคยเจอแบบร้านไหนที่ใช้ยูสุมาแบบทำทุกเมนูขนาดนี้นะฮะอันนี้แสดงว่าเขาต้องแบบมั่นใจในรสชาติยูสุแน่นอน เฮ้ยยูสุอร่อยมาก มันแบบ มันเหมือนน้ำส้มคั้นจริงๆอะครับมันไม่เหมือนยูสุไซรัปมันอร่อยจริงๆนะ แล้วถ้าเกิดกินกับชาเขียวด้วย อืมโอเคเลยคือเมนูนี้เนี่ย จึ๊บแรกที่ผมกินไปเนี่ยมันล่างสุดมันคือยูสุแท้ๆผมไม่เคยกินแบบไอตัวยูสุที่แบบมันร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้มาก่อนอะที่แบบมันอร่อยอย่างเงี้ยเอ้ยมันโอเคมากเลยอืม เรามาเมนูที่สองครับ เมนูนี้เนี่ย เรียกเป็นพระเอกของร้านเลยก็ได้ครับเพราะว่าเป็นกาแฟครับแล้วก็ใช้ยูสุโซดาเหมือนกันเลยนะครับเมนูนี้เขาเรียกชื่อว่า The Special นั่นเองครับ นี่ขอชิมแยกก่อนนะ คุณเนย มันอร่อยมากมันดีจริงๆนะฮะ แล้วพอเราคนให้มันเข้ากันหน่อย อือหือ อร่อย นะครับกินมาเยอะละอเมริกาโน่หลากหลายแบบแต่ว่ากับเนี่ยครับผมว่าตัวนี้
ต่างกับอเมริกาโน่ส้มไหมครับพี่โอม
ต่างต่างไหมต่างนะ
เพราะมันเป็นส้มยูสุ
คือ มันคือมันออกมะนาวอ่ะคือ feeling มันออกมะนาวแล้วก็ตัวตัวกลิ่นที่มันได้เนี่ยมันมันทำให้เรารู้สึกแบบเราสดชื่นเนี่ยมันไม่ใช่เปรี้ยวเหมือนมะนาวบ้านเราอ่ะนะครับอันนี้โอเคเลยนะครับกับตัวนี้นะฮะเมนูที่สามครับที่เป็น signature ยูสุเมนูนี้เนี่ยเขาเรียกชื่อว่าผมขออ่านก่อนนะ Honey Yuzu Soda ครับซึ่งที่เราเห็นที่อยู่ข้างล่างที่มันเป็นแบบสีส้มๆเนี่ยมันคือน้ำผึ้งนะครับแล้วก็เอาน้ำผึ้งเนี่ยมาผสมกับยูสุครับ แล้วก็ top ด้วยโซดาซึ่ง ก็เป็นการ create ที่มันดีเนาะแล้วก็มีส้ม เหมือนเป็นส้มนาเวลตกแต่งข้างบนด้วยนะครับ เดี๋ยวขอชิมข้างล่างก่อนนะ อร่อยแล้วอะ อร่อยทุกเมนูอะอันนี้ไม่ได้อวยอะ ดีมาก มันเหมือนน้ำผึ้งแบบเดือนห้าหอมๆครับแล้วก็มีความอมเปรี้ยวแล้วข้างบนเนี่ยมันก็เจอไอตัวโซดาเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันแบบมัน match ลงตัวกันหมดเลยนะฮะ อืม เป็น signature ที่ดีแล้วก็ใครอยากได้ไอเดียนี้เอาไปทำที่ร้านผมว่าโอ้ดีมากจริงๆนะฮะสุดท้ายนะครับเมนูนี้มีชื่อว่า มีชื่อว่าเดี๋ยวขอดูก่อน The Blue Yuzu นะครับอันนี้น้องที่ร้านเขาบอกมานะครับ ก็จะใช้เป็น Blue Hawaii ครับหรือว่า Blue Lemon นี่แหละอยู่ข้างล่างสุดเลยแล้วก็ ผสมด้วยยูสุชั้นกลางนะครับแล้วก็ top ด้วยตัวโซดานะครับแล้วก็ฝานปิดหน้าด้วยมะนาวแล้วก็ตัวโรสแมรี่เนาะ อันนี้โอเคนะครับแต่ผมผม feeling ผมไม่ได้แบบไม่ได้อินกับ Blue Hawaii เท่าไหร่แต่ถามว่าคือถ้า feel แบบทะเลทะเลผมว่าอันนี้ก็ก็โอเคนะ อืมอร่อยนะฮะอร่อยถ้าให้ผมเลือกเลยอันดับหนึ่งนะครับ ที่ดีสุดเลยก็คืออันนี้อันนี้คือแบบเต็มร้อยเลยฮะทะลุกราฟเลยนะครับ นะฮะ
เออรีวิวไอ้นี่หน่อยครับพี่ที่นั่งของเขาครับพี่
เห็นไหมข้างหลังเนี่ยเห็นไหมชัดไหม ต้องบอกว่าที่นั่งที่เนี่ยผมชอบมากเลยเพราะว่าเขาจริงๆเกือบลืมรีวิวไปแล้วนะเมื่อกี้กะว่าจะรีวิวก่อน คือเป็นที่นั่งแบบเขาทำแบบเป็นกรุ๊ปอะครับแล้วก็แบบห้อยขาลงไปได้เหมือนกับอารมณ์แบบเหมือนนั่งพื้นอะแต่ว่ามันมีมุมที่ให้ขามันลงไปอะผมว่ามันได้อารมณ์เหมือนกับเรากินแบบโอมากาเสะอาหารญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็คือมีเบาะนั่งแบบหลากหลาย character ก็โอเคนะเป็นมุมเป็นอีกมุมหนึ่งที่ผมชอบมากๆเหมือนกันเลยนะครับกับที่นั่งที่นี่เนาะดีงามดีงามที่อยู่ข้างหน้าผมตอนนี้คือเบเกอรี่ครับที่เป็นแบบ signature จริงๆเลยนะครับแล้วก็ เป็นที่แบบ ขึ้นชื่อมากๆเลยกับน้องๆ staff หลายๆคนของผมนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่มากินที่นี่บอกว่าบราวนี่เนี่ยเป็นบราวนี่ขั้นเทพซึ่งกินแล้วหยุดไม่ได้นะครับผมอยากจะลองมากเลยว่าอะไรที่มันแบบหยุดไม่ได้จริงๆนะฮะ อันนี้แบบก็เป็นแบบบราวนี่เนาะอุ่นมาแบบให้มันเยิ้มๆมาฮะเหมือนลาวานะครับ ให้มันมีซอสช็อกโกแลตด้วยนะฮะ ข้างใน โหเนื้อแบบเยอะมากนะครับ อืม มันต่างจากบราวนี่ทั่วไปมากเลยอ่ะ คือความเข้มอ่ะมันเข้มกว่าเยอะมากเลยนะฮะแล้วมันก็แบบ dark จริงๆนะครับ อืม ต่อไป เราจะมารีวิวตัว ที่เป็นแบบชีสเค้กป่ะเขาเรียกชีสเค้กหรือไอเค้กหน้าไหม้ครับ burnt cake เนาะ คือมันก็มีอารมณ์แบบว่ามันเหมือนกับเหมือนไอติมอ่ะเหมือนครีมอ่ะแล้วก็เสิร์ฟมากับตัวเหมือนซอส mixed berry อะครับ เราจะมาลองดูรสชาตินะครับ เพิ่ม คือมันละลายในปากไปเลยผมแทบจะไม่ได้เคี้ยวเลยนะฮะอร่อยจริงๆอืม
พี่ขอถึงซีนยั่วพี่แจงหน่อยครับผม
ได้เลย
ขอแบบว่ากินแล้วแบบยั่วๆหน่อยครับ
นี่ครับ เราก็ตักตัว ชีสมาเนาะแล้วก็โปะด้วย mixed berry ครับซอสนะฮะแล้วก็ อืม
โอเคได้ค่ะ
มันดีมากเลยอ่ะอืม เรารีวิวของหวานเสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อกันที่ของคาวกันซึ่งวันนี้เราสั่งมาเป็นแกงกะหรี่แล้วก็จะเป็นทงคัตสึนะครับแล้วก็จะมีอะไรอีกอย่างเนี่ยฮะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่อาหารมาถึงแล้วแล้วก็มารีวิวกันว่านอกเหนือจากของหวานแล้วเนี่ยของคาวจะเป็นยังไงบ้าง ข้างหน้าผมครับก็จะเป็นข้าวแกงกะหรี่ทงคัตสึครับซึ่งไม่ใช่โดดเด่นแค่เครื่องดื่มและเบเกอรี่นะแต่ที่นี่อาหารคาวนะครับเช่นข้าวเนี่ยก็ยังแบบเด็ดด้วยนะครับนี่เราจะมารีวิวครับรสชาตินะครับ เวลาเราสั่งมาเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมาคู่กับผักดองซึ่งก็เป็นผักดองที่เขาบอกว่า import มาเหมือนกันเนาะอันนี้อืม ขออนุญาตแล้วกันครับอ่า ชิมซอสก่อน อืมอร่อย เข้มข้นฮะเข้มข้น มีแบบเผ็ดปลายๆนิดนึง นะฮะ อืม ช่วงนี้ที่เห็นผมอาจจะ หน้าบวมขึ้นมานะฮะก็เป็นเพราะว่าอาหารของร้านเนี่ยอร่อยนะครับ ก็เลยทานเยอะกว่าปกตินะครับอืม ดีงามเลยอ่ะอันเนี้ย อืม โอเคครับก็ข้าวแกงกะหรี่ทงคัตสึนะครับห้าดาวอร่อยมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกเมนูนึงครับ ซึ่งเป็นเมนูที่ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันเนาะนี่ครับก็คือเป็นแซนด์วิชทงคัตสึครับแบบญี่ปุ่นเลยนะครับ เขาก็จะมาเป็นแบบขนมปังครับคู่กันนะฮะ แล้วก็เอาตัวหมูทงคัตสึครับชุบแป้งทอดเข้าไว้ข้างในแล้วก็หั่นมาอย่างนี้นะครับก็ดูน่าทานมากเลยนะครับแล้วก็จัดจานพร้อมกับสลัดนะครับแล้วก็มีเป็นพวกมันฝรั่งนะครับ แล้วก็เป็นซอสบาร์บีคิวนะฮะ เออบาร์บีคิวคล้ายๆมะเขือเทศนะครับ อันนี้ก็ต้องกินแบบนี้เลยนะ ขออนุญาตนะฮะ นี่ แปลกนะเนี่ยไม่ค่อยเห็น อืม อืม อร่อยครับ โอเคครับ ก็ร้านยูสุนะครับ เป็นร้านหนึ่งครับที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ส้มยูสุนะครับ แล้วก็ยังมีตัวเบเกอรี่ที่เป็น homemade นะครับ แล้วก็เป็น อาหารที่มีความหลากหลาย แล้วก็อร่อยจริงๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านครับที่เป็นร้านดังของหาดใหญ่ในตอนนี้ แล้วก็ผู้คนเนี่ยหลั่งไหลมาใช้บริการเยอะมากๆ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับ Hashtag Cafe เรามารีวิว มาชมมาชิมนะครับ ให้เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านเนี่ยได้เห็นถึงแนวคิดไอเดียนะครับ แล้วก็การตกแต่งร้าน การจัดจาน การตกแต่งเครื่องดื่มต่างๆ เพื่อเอาไปปรับใช้ให้กับร้านตัวเองครับ ส่วน อี พี หน้า Hashtag Cafe เราจะไปที่ร้านไหน ติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa. Life is dynamite.